csk-story วันนี้ขอเสนอเรื่องคฤหาสน์อาถรรพ์ปีพุทธศักราช 2468 ชายหนุ่มชื่อเปรม ได้รับจดหมายแปลกฉบับหนึ่ง ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงข้อความว่า คืนเดือนดับ ประตูจะเปิดอีกครั้ง บ้านไม้กลางป่าหลังนั้น คือคฤหาสน์ของเจ้าคุณภักดีนฤเบศรบ้านเก่าที่ไม่มีใครเข้าใกล้ มานานนับร้อยปี เมื่อเปรมเปิดประตูเข้าไป ความเงียบก็เหมือนจะกลืนเขาไว้ทั้งตัว บนระเบียงบ้าน เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ห่มสบายขาว นุ่งโจงกระเบน ผมยาวปิดหน้า ยืนอยู่ตรงมุมมืด เธอไม่ขยับ ไม่พูด แต่จ้องเขา เงียบ เหมือนวิญญาณที่รออะไรบางอย่าง แล้วเธอก็หายไป เมื่อเปรมเปิดตู้ลับภายในคฤหาสน์เขาพบสมุดปกหนังจระเข้เล่มหนึ่งจารึกด้วยลายมือโบราณว่าภักดีนฤเบศรพ.ศ. 2468 ภายในบันทึกมีรายละเอียด พิธีบูชายัญเลือดเดียว พิธีต้องห้ามที่ใช้ลูกหลานของตระกูล การสังเวยแก่สิ่งลึกลับที่เรียกว่า เงาในสวง ใต้คฤหาสน์มีแท่นหินสีดำและตุ๊กตาดิน3ตัววางอยู่รอบๆบนผนัง เขียนด้วยเลือดว่าสามวิญญาณแรกยังไม่พอ ต้องการอีกหนึ่งเพื่อปลดปล่อยตัวข้า ขณะที่เปรมก้าวออกจากห้องลับ เสียงกระซิบของหญิงสาวก็ดังแผ่ว
เจ้าจะหยุดมัน หรือจะเป็นคนสุดท้ายที่เรื่องสังเวย แท้จริง เปรมไม่ใช่ทายาทสายเลือดสะอาด แต่คือผู้ถูกหล่อหลอมมาเพื่อจบพิธี
ยามค่ำคืน เปรมฝันเห็นหญิงในชุดสบายนั่งร้องไห้อยู่หน้ากระจกเงาเก่า เธอคือเจ้าจอมพลอย ภรรยาเจ้าคุณผู้ถูกคำสาปผูกไว้กับบ้านนี้
ข้าเคยคิดว่าเลือดลูกจะรักษาเขาไว้ได้ แต่ข้าผิด
เธอเผยว่าเปรมไม่ใช่หลานแท้ๆของตระกูล แต่คือภาชนะที่สร้างจากเวทโบราณ เพื่อให้ผู้เป็นต้นตอแห่งพิธีกลับคืนมาได้ในจันทราเดือนดับ
เด็กผีไม่ใช่เพียงดวงวิญญาณ แต่คือเครื่องสังเวยที่รอวันปลดปล่อย
เปรมได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นบนฝ้าเพดาน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในบ้าน ตุ๊กตาดินที่เคยพบใต้ถุนกลับมาอยู่บนเตียงของเขา พร้อมคราบน้ำตาแห้งๆ จอมพลอยปรากฏตัวอีกครั้ง ขอให้เขาช่วยทำพิธีปลดปล่อยลูกทั้งสามโดยใช้เลือดของเขาเองเป็นสื่อกลาง เมื่อพิธีเริ่ม เทียนสามเล่มดับลงพร้อมกัน แท่นหินใต้เรือน สั่นสะเทือน เงาดำพุ่งเข้าใส่ร่างเปรม จนเขาสลบไปในความมืดที่ปกคลุม
แท้จริง เปรมไม่ใช่ทายาทแต่คือร่างที่จอมพลอยสร้างขึ้นจากเวท
เปรมตื่นขึ้นในคฤหาสน์ที่เปลี่ยนไป ทุกอย่างสะอาดหมดจด ราวกับย้อนเวลากลับไปเมื่อ100 ปีก่อน โต๊ะอาหารถูกจัดวางอย่างงดงาม เด็กสามคนกับหญิงสาวนั่งรอเขาอยู่
เจ้ากลับมาแล้ว
เจ้าคุณภักดีนฤเบศรปรากฏตัวในเงามืด บอกความจริงว่าเขารอภาชนะนี้มานาน และพิธีได้สมบูรณ์แล้ว เงาของเปรมหลุดออกจากตัว และเดินไปนั่งแท่นแทนเจ้าคุณอย่างสงบ ขณะที่ร่างเดิมของเปรมค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะของเด็กๆ และประโยคสุดท้ายของจอมพลอย เราจะอยู่กันเป็นครอบครัว ตลอดไป